กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตุสิทธิ์เบอร์สุขุสุคน เนาะโดยบ่ว่าอยู่ภายในประเทศ และก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานขายดีขายดีขี้แกบอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ตุสิทธิ์ก็ได้อยู่ทาง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตหรือว่าอยู่เซโนเนาะทุกคนอยู่ในเมืองนี่แหละ ตุสิทธิ์มาเขตของ สาวกึมเนาะ มี เอฟ ซี ทาง ทางประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกออกนามเนาะทุกคนเนาะ โดยก็อยู่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาฝั่งไทย เพิ่นเบิ่งเขตของสาวกึมที่ว่า อ่าแม่เฒ่าไซเนาะหรือว่าย่าของเฒ่าโจโจ้ที่เพิ่นป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะทุกคน อ่าที่สาวกึมเพิ่นได้มาถ่ายวานซืนนี้ ก็เลยอ่า เอฟ ซี ของตุชิตเห็นแล้วเพิ่นก็คิดอีตนสงสารเพิ่นเลย มอบให้ตุชิตเอาเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทหรือว่าห้า ห้าแสนกีบของลาวเฮาเนาะมามอบให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่นมีกำลังใจสู้ต่อเนาะทุกคนเลยโดยเดี๋ยวเฮาจะไปถามเบิ่ง น้ำเพิ่นเพิ่นนำกันเนาะว่าเพิ่นเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี ตุชิตก็ไปไปเบิ่งนำกันเนาะมีหยังก็คอมเมนต์มาเด้อทุกคนเลยโดยมาให้กำลังใจเพิ่นนำกันเนาะ ดูสบายดีเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นเงินที่ อ่าตุสิทธิ์ได้ เอามาจาก เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้เนาะ อ่าก็ทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเนาะสบายดีไม่เข้าใจเนาะ
สบายดีเบิดทุก
โดยสบายดีน้องโจโจ้นำเด้อ
คนจนเด้ อ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลสบายดีเด้อ
อื ม
ทุกผู้ทุกคน
ตั้งขากล้องก่อนนะทุกคนเลย
อืม
สบายดีเนาะแม่ยังเพิ่น ฝากเงินมาให้เด้อ
โดย ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้
อื
อ
ม
ผู้ช่วยเหลือ อืม อันนี้ก็เว้าหยังหลายก็บ่ได้ลิ้น
อ่า
ลิ้นยังบ่ดีมันยังแข็งอยู่
อ่า อ่าบ่เว้าบ่เว้าก็ได้เนาะเว้าหลายก็บ่ได้ก็บ่เว้าก็ได้เนาะ
โดย
ถามสิถามน้องโจโจ้ก็ได้
โดย
อันเพิ่นเพิ่นตีงได้อยู่บ่
ได้ครึ่งหนึ่ง
เว้าดังๆก็ได้เนาะบ่เป็นหยังดอก เทื่อถามเทื่อเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยเหลือเนาะ
อืม
อ่า คือในเคคือในเงินจำนวนนี้กับเพิ่นฝากมาให้ ให้เป็นกำลังใจให้น้องโจโจ้เพิ่นเบิ่งย่าเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นเห็นในความดีของน้องโจโจ้เพิ่นบ่ปะย่าเพิ่น น้องโจโจ้นี่อายุจักปีแล้วเนาะ
สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดบ่ เรียนจบแล้วบ่
จบแล้ว
โอ้หน้าตาก็หล่อเนาะน้องโจโจ้นี่หล่อได้ย่าได้นี่เนาะ
อืม
อ่าสิถามขอถามได้ได้บ่เนาะเรื่องครอบครัวนี่เนาะ
โดย
อ่าทางนางแม่เฒ่านี่อายุจักปี
แม่เฒ่าอายุหกสิบสี่
หกสิบสี่โอ้ ตะกี้ละตะกี้นี่สุขภาพนี่แข็งแรงเบิดเลยบ่
แข็งแรงที่สุด มีถึงว่าสิมีโรคประจำตัวไขมันความดันกระเพาะลำไส้แต่ก็แข็งแรงดูแลตัวเองเออบ่ได้ปล่อยให้เป็นหยังแข็งแรงเรื่องแข็งแรงแต่ว่าก็มีโรคสามอย่างนี้แล้วอืม
โอ
อยู่ต่อ้มาแล้วมันเป็นแนวนี้
บัดนี้แหละพยาธิขึ้นบ่จัง
พยาธิหมอเพิ่นว่าว่าความดันขึ้นสูง
อ๋อ
เลยเฮ็ดให้สมองบวม
โอ้ใครแต่บ่ถึง
บ่ถึงแตก
หุ่นแฮงเนาะซั่นแหละบ่แฮงใครแต่ไปห้องหมอทันว่าซั่นๆเนาะ
นะ ใครแต่แม่นแหละ
อ๋ออยู่กับหลานสองคนบ่
มื้อเป็นน่ะบ่หรือจั่งใด
มื้อปัจจุบันนี่หรือกับมื้อเป็น
ปัจจุบันแม่อยู่ผู้เดียว
ปัจจุบันนี่อยู่ อืม
เจ็บไข้อยู่ผู้เดียว
อ๋อมื้อมื้อที่เป็นน่ะอยู่ผู้เดียวบ่บ่มีไผเห็นเลย
แม่น แม่น
อืม
ตื่นเช้าเลยแล่นไปข้างเรือนคานเพื่อไปหาแม่เฒ่า
คานไปบ่
คานแล้วมันปากบ่ได้ฮ้องก็บ่ได้
โอ้ใครแต่คานได้เนาะฉันละพอแฮง
มาคานได้ข้างหนึ่งแล้วก็กลิ้งไปนำทางหลังบ้านฮอดเรือนแม่เฒ่าอยู่ข้างนั่น
ว้าเนาะเพิ่นคานไปทุกคนข้างเงินประมาณสิบเมตรนี่แหละเนาะ
คานออกไปเลยดีแต่ว่าหลังบ้านบ่ได้ปิดประตู
โอ้
คานออกไปทางหลังบ้าน
ทาง แม่เฒ่าชัยนี่ล่มอยู่ทางหลังพุ่นบ่อ๋อ
บ่ล้มเลยคานไปฮอดจนฮอดแม่เฒ่าเลย
อื
เพิ่นมีเตียงนอนอยู่หน้าบ้าน
ม ห้องน้ำเพิ่นทางหลังผู้ได้คนเนาะ
แล้วก็เลย
อืม
ไปทางฮอดเตียงหน้าบ้านเลยจังนั่งเทิงลงเลยบ่ล้มบ่เท้าหยังหัวหางก็ยังดีบ่มีบ่อนแตกบ่อนหัก
บัดนี้น้องโจโจ้น่ะอยู่ไสตอนหญ้าโชนะ
เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นไปทำงานหาก็ได้สองเดือนครึ่ง
ทำงานเฮียนหากจบแล้วไปทำงานบ่น้องโจโจ้
ไปทำงาน
อ๋อบัดนี้แหละฮู้ข่าวเลยจำเป็นต้องมาบ่
โดย
โอ้ยเนาะว่าสิหาเงินก็บ่ได้หาเนาะกำลังอยาก
อืม บ่ทันได้
สร้างกำลังอยากสาเนาะจำนี้
ครึ่งเดือนเพิ่นก็ยังบ่ให้ได้เงินน่ะจนยืมหมู่มาได้
อืม
สองพันห้าร้อย
อ๋อยังบ่ได้ได้เงินซ้ำบ่น้องโจโจ้
บ่มันได้ครึ่งเดือนเพิ่นบ่จ่ายได้
ยืมเงินหมู่มาอีกซ้ำบ่
แม่นแหละ
อ๋อเบิดค่าใช้จ่ายหลายเติบบ่ไปโรงหมอ
หลายอยู่ได้อืมเพราะว่าใช้ยาละล้านนี่มื้อหนึ่งห้าแสนห้ากีบ
อืม อ่ามื้อละพันเนาะทุกคน
ไล่ว่ามื้อละพันกว่าบาทจ้ะ
อ๋อ หัก
ยานั่นยานี่อีกแล้วมื้อมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าพันสี่ร้อยบาท
อื ม โอ้ยเนาะบัดนี้แหละ อันเพิ่นว่าใครแน่แล้วบ่เพิ่นจะให้มาเฮือน
เพิ่นมาไข้ในเราแต่ว่าบ่ได้ยาใส่ยาได้ ต้องให้ใส่ยาประจำให้ถึงกำหนดยี่สิบเอ็ดวัน
อืม โอ้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าพิษวิตขีดอันตรายแต่ว่าให้มาปัวอยู่เฮือนเอาเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่าว่าแล้วแต่เฮาทางนี้ก็บ่มีไผก็เลยว่าขอมาอยู่เฮือน
อ๋อ
มาใส่ยาอยู่เฮือนเพราะว่าบ่มีคนเผาคนเบิ่ง
บ่มีคนเผาคนเบิ่งแล้วก็บ่มีเงินบ่มีคำเนาะ
แม่น
มีแต่หลานผู้เดียวบ่บัดนี้นะ
และ หลานคิงๆแหละอยู่นำกันแหละมีเท่านี้
อื
เอื้อยน้องก็มีหลายคนอยู่สามคนสี่คนแต่ครอบไผครัวมัน
ม เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่นแหละ บ่ติเพิ่นก็ได้เบิ่งอยู่แต่ก็เบิ่งส่ำนั้นแล้วอืมครอบไผครัวมัน
อืม บัดนี้นี่น้องทางน้องโจโจ้นี่จะได้อยู่เบิ่งย่าบ่บัดนี้
ก็ต้องได้ไปทำงานคือเก่า
ไปทำงานไปหาเงินผากมาให้ค่ายาเพิ่นคือเก่าเนาะ
แม่นสิได้ไปแล้วเด้มื้อฮื้อนี่ก็
เอ่อแล้วไผสิเบิ่งบาดนี้
อืมแล้วก็จะว่าอยู่ไปสิแหละ
นอกจากสมมุติว่ามีมีผู้ใหญ่เพิ่นผากเงินมาให้นี่มาให้ให้น้องโจโจ้อยู่เบิ่งย่าแต่ว่าเพิ่นสิผากเงินมาให้ค่ายุบค่ายาแต่ละมื้อนี่สิอยู่บ่หรือว่าแนวใดหรือว่าต้องได้ไป
ถามเบิ่งว่ามันสิพอบ่ขยุกขยาย้านว่าบ่พอขยุกขยาคันมีคนสิฝากแนวนั้นก็ก็แฮ่งดีแล้ว
เอ่อ
อืม
บัดนี้น้องโจโจ้นี่จะไปทำงานเนาะบัดย่าไผสิเบิ่งบาดนี้
รายจ่าย รายจ่ายหลายแท้ๆมันสิพอขยุกขยาบ่นะคันสมมุติบ่ไปก็ย้านว่าบ่มีค่ายานี่แล้วคันว่าพอใช้จ่ายค่ายุกค่ายาแล้วก็จั่งมาว่ากันใหม่คันมีปานนั้นก็สาธุแล้ว
อ๋อมันเถื่อมีเว้าบ่ได้เด้อันนี้ก็เพิ่นยังฝากมาให้เนาะ
นั่นแหละจังหวะหากตอนนี้ต้องได้ไปสะกดเพราะว่ากระทำนั้นอิหยังก็บ่ได้เอามา
อื ม
เครื่องของเพิ่น
บัดนี้ ถามอีกพ่อแม่น้องเพิ่นอยู่ไส
บอกไปเลยแอ
พ่อแม่นี่
ความจริงแบบใดว่าไปเลย
บ่อยู่แล้ว
เออพ่อแม่บ่มีแหละเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุสามปีพ่อกับแม่เลิกกัน
แล้วไปคนละทางเลยบัดนี้
คนละทางแล้ว
แล้วอยู่กับย่าเนาะ
อยู่กับย่าตั้งแต่อายุสามปี
จนย่าก็จนเลี้ยงหลานส่งจนเรียนจบมเจ็ดเนาะ
โดย
อ๋อจบแล้วเรียนจบไปสิไปทำงานหาเงินมาฝากให้ย่าบัดไปสองเดือนนึงบัดย่าบัดล่มซ้ำบัดนี่
ยาป่วยแล้วก็บ่จักแนวสิเฮ็ดแหล้ว
อ๋อ
ปรึกษากันอยู่จังซี่จักจะเว้าแนวใดละอืมมีแต่ว่าให้พยายามอยู่ก่อนและมื้อฮื้อแล้วสิเมื่อ
มื้อเพิ่นสิเพิ่นสิไปไปทำงานเพิ่นบ่
ไป ไปทำงาน ให้มันจบเดือนหั่นนะ
อืม
พอบ่ถึงเงินครึ่งเดือนนั่นนะ
อ๋อไปทำงาน
และจังเว้าใหม่และผากยานี่น้ำยานะยายาน้อยน้ำป้าน้ำลุงมื้อนี้แล้วนะ
อืม อ๋อเพิ่นสิพากันย่านี่ยำนำอ้ายเอ้ยน้องย่านี่ก่อนเนาะ
เออ แม่น
หรือว่าเป็นจั่งใดบางเทื่อเพิ่นก็สิกลับมานะเนาะ
แม่น
อ๋อ
สิได้ไปซะก่อนเบิ่งก่อน
กำลังอยากเฮ็ดอยากหาเนาะทุกคนเอ้ยโอ้
เบิ่งเพิ่นไปหาช่องทางก่อนว่าเฮ็ดแนวใดจั่งสิพอค่ายา
อืม
เพราะยังอีกหลายมื้อเด้อค่ายาน่ะยังอีกสิบสี่มื้อพุ่นจั่งสิจบน่ะ
สุขภาพอันแม่เดี๋ยวนี้รู้สึกตัวว่าไข้ขึ้นบ่ไข้ขึ้นอยู่บ่มีแฮงขึ้นอยู่บ่
ว่า ว่าไข้กว่าเก่าแน่แล้ว
อ่า
จากเว้าบ่ได้พอหกมื้อมานี่ก็แล้วว่าเริ่มเว้าได้แล้วสองมื้อมานี่
อ๋อ
สองมื้อสามมื้อนี่เว้าได้แล้วแล้วก็คือสิคายไปอยู่เรื่อยอยู่คันยาเฮาถึงเว้าแนวนั้นจ้ะหมอก็ยังบอกว่าคำยาถึงก็มีโอกาสดีมันขึ้นอยู่กับยาเฮาน่ะขึ้นกับเงิน
อ๋อเนาะ
<laughs> พยาธิน่ะขึ้นกับยาเว้าแนวนั้นจ้ะเว้าความจริงเลย
อ่าแนวใดก็ให้แม่สู้ๆเนาะ
สู้
โดยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซีเฮาก็หลายคนอยู่
สู้ สาธุ
นี่ก็เพิ่นก็ฝากเงินมาให้แม่
สาธุขอบ
เนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ให้แม่เซาไวๆเนาะ
สาธ
อ่า
ุ
โดยทางน้องโจโจ้นำเนาะคันสมมุติว่าคันสิไปทำงานต่อก็ให้สู้ๆเนาะตั้งใจเนาะเก็บเงินแล้วก็ฝากมาหรือว่าไปแล้วก็จังกลับมาเนาะให้แม่เซาไวๆเลยสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังเนาะก็จะขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ฝากเงินมาให้ทางแม่เฒ่าไสเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เพิ่นค้าขายร่ำรวยเนาะธุรกิจใดๆก็ได้
เพิ่นสร้างธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
อ่าโดยเนาะ
ผู้เพิ่นบริจาคเงินมาก็ให้เพิ่นรวยยิ่งขึ้น
อ่าเพิ่นก็บ่อยากได้หยังนำแม่เฒ่าไสหรอกเนาะเพิ่นอยากให้แม่เฒ่าไสนี่
เพิ่นทำบุญ
เซาเนาะพยาธิโรคาหั่นแหละเนาะ
แม่น
ให้กลับมาหายเป็นปกติเนาะทุกคนเลย
ขอบคุณหลายๆ
อ่าโดยก็เป็นกำลังใจให้น้องโจโจ้นำ
ให้มั่งให้มีให้กว้างให้กว้างเด้อผู้ให้เงิน
โดยเนาะ
ให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
อย่าเจ็บอย่าจน
อ่าโดยเนาะ
หาเงินร่ำรวย
โดย
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
อ่าโดยขอบใจเนาะ
มาทำบอก
อ่า โดยเนาะสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าใสนี่เด้อทุกคนเลยเนาะกับน้องโจโจ้
ส ธุ